คุณผู้ชมไปที่จังหวัดนนทบุรีกันสักหน่อยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีนักเรียนโดนฟันใช่ไหมคะวันนี้เหมือนกันคุณผู้ชมนะคะเกิดเหตุสามวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบน้องนักเรียนอีกแล้วนะคะก่อนที่จะคว้าเอามีดมาฟันอีกแล้วค่ะ อ่ะพาคุณผู้ชมมาชมเหตุการณ์นี้กันหน่อยแหมถนนมันคล้ายๆเดิมเลยอะคุณอัน
ครับ
นะคะก็คือต้องบอกว่ากล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะนายเจอายุสิบห้าปีเป็นน้องนักเรียนชั้นม สาม อีกแล้วนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนและอยู่ดีๆเนี่ยก็ถูกสามวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาประกบพร้อมกับเงื้อมีดมาฟันที่ศีรษะแล้วก็แขนของนายเจก่อนจะหลบหนีไปซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะคือเกิดขึ้นช่วงห้าโมงครึ่งของวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะคะทีนี้นายเจ กับเพื่อนเนี่ยก็เลยตัดสินใจขับรถเข้าไปที่สภ.นนทบุรีเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะโดยนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็คือมาทำแผลไปเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเรารายงานไปก่อนหน้านี้ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลยมีการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เลยไปพบว่าระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการขี่รถสวนกันมาอะดูนะภาพนี้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันคือเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือขี่รถนะคะ สวนกันมาฝั่งผู้ที่รับบาดเจ็บก็ตะโกนท้าทายเออบอกว่าถ้าแน่จริงก็ขับตามมาสิก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับคู่กรณีจึงวกรถกลับมาก่อนนะคะแล้วก็จึงใช้มีดฟันเข้าไปคราวนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายเจค่ะซึ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงนะคะโดยเล่าว่าเพื่อนเนี่ยชวนนั่งรถไปส่งแฟนสาวแล้วบังเอิญไปเจอคู่กรณีขี่รถสวนมาพร้อมตะโกนว่า
ครับ
มึงใช่ไหมที่ไล่กูอ้าว
อืม
แล้วก็เลยใช้มีดฟันศีรษะจนต้องยกแขนบังก็เลยถูกฟันไปที่แขนด้วยนะคะยืนยันว่าไม่มีการท้าทายโดยการคาดการณ์ว่าน่าจะฟันผิดตัวคืออาจจะเป็นรถจักรยานยนต์คันอื่นหรือเปล่าหรือคนที่ท้าทายอาจจะเป็นกลุ่มอื่นหรือไม่นะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะทางนี้ด้านของนายเกรียงศักดิ์ไกลกุลอายุสี่สิบสามปีเป็นคุณพ่อของนายเจบอกว่าปกติเนี่ยคือจะไปรับส่งลูกเองมีวันเกิดเหตุที่ลูกกลับกับเพื่อนแล้วก็ถูกทำร้ายเลยนะคะทั้งที่ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนตนเองมั่นใจนะคะเพราะว่าลูกอยู่ในสายตาตลอดไอ้คุณพ่อเขายืนยันนะว่ามั่นใจว่าลูกเนี่ยอยู่ในสายตามาตลอดแล้วก็ไม่เคยออกนอกบ้านตอนกลางคืนด้วยล่าสุดพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็ได้มีการเชิญผู้ได้รับบาดเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะส่วนผู้ก่อเหตุน่าจะได้ตัวภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แต่ว่ากล้องก็ชัดอยู่นะคุณอั้น
ครับ
พูดถึงเนี่ยคือมีการย้อนกลับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ขับรถสวนกันมาเลย
ครับ นะฮะ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับวัยรุ่นอีกแล้ว
ใช
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
่
ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ก็น่าจะสร้างความ คือปวดหัวหรือเปล่า สร้างความลำบากใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านผบตรก็บอกว่าก็เตรียมคาดโทษแม้ว่าจะยังไม่ได้ออกหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร
อ่า
แต่ว่าก็เป็นคำสั่งนะครับ
อืม
คือทุกพื้นที่หลังจากนี้ต่อไปนะครับ คนที่ดูแล พื้นที่นั้นๆเนี่ยนะฮะก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากหลังจากนี้ในอนาคตต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆซากๆก็แน่นอนนะครับอาจจะถูกคาดโทษหรือว่าลงโทษนะครับในระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ใช่ จริงๆก็เป็นอุทาหรณ์ได้สำหรับเด็กวัยรุ่นนะ ปัจจุบันคือเราเวลาเรารายงานข่าวเรารู้สึกว่าเด็กวัยรุ่นหัวร้อนใช่ไหมมันเกิดจากการบางทีคำพูดท้าทายอ่ะคุณอั้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็แจ้งเตือนไปละกันนะ
ครับ
ถ้าน้องๆนะคะ ได้ติดตามรับชมรายการของเราอยู่ก็คือ ไม่ว่าจะขับรถไปไหนอะไรยังไง ก็คืออย่าไปพูดจาที่มันเป็นการท้าทายกันเลยดีกว่า
ครับ
เพื่อความปลอดภัยเพราะเราก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจริงๆอ่ะคือจะพกอาวุธอะไรมาหรือเปล่านะคะเหตุการณ์นี้คือมีดแล้วก็โดนฟันเข้าไปทั้งที่ศีรษะแล้วก็แขนด้วย
ครับ
ฉะนั้นก็เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ ก็พาคุณผู้ชมค่ะไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันค่ะ
วันนั้นผมเพื่อนผมไปพาไปส่งแฟนใช่ไหมครับ
ครับ
กับผมคือมันชวนผมไปผมก็ไปครับ
ครับ
แล้วมันแล้วผมก็ไปท่าน้ำใช่ไหมครับไปส่งแฟนแล้วมันก็ขี่มาทางวัดทินครับมันขี่มาเจอผมตรงเบเกอรี่นนท์ครับ
อืม
มันก็แบบมึงเปล่าที่ไล่กูมันก็ฟันผมครับคนหลังฟันแล้วคนกลางก็ฟันครับ
อืม
คนหน้าคนหน้าขี่รถอย่างเดียวครับ
อืม ตอนที่บอกว่าขี่มาถึงเบเกอรี่นนท์ เราขี่มามุ่งหน้ามาทางท่าน้ำหรือว่าขี่ไป
มุ่ง มุ่งทางท่าน้ำจะไปทางศรีบุญครับ
จะไปทางท่าน้ำ
ใช่ครับแล้วผมก็โดนฟันแล้วผมก็หนี
อืม
หนีไปทางเบเกอรี่หนีครับ
อา อ้อมไปทางข้างหลังเบเกอรี่
ใช่ครับใช่ครับ
หนีไป
ใช่ครับ
อา แล้วหลังจากนั้นเขาไล่ตามเราไหม?
ไม่ไล่ครับมันก็จอดครับ
อา ตอนแรกเราไปจอดรถด่ากันก่อนหรือเปล่า ตรงท่า ตรงไอ้นี่
ไม่ครับตอนแรกผมขี่ไปปกติเลยครับจะไปทางสีบุญครับจะส่งแฟนเพื่อน
อืม
แล้วมันก็มาตรงเบเกอรี่แล้วมันก็ฟันผมเลยครับ
ไปเจอกันตรงไหนครับ
อืม
ตรงเลยเบเกอรี่มานิดนึงครับเบเกอรี่นนท์ครับ
จุดแรกเลยที่เราเจอกับเขาเนี่ย
ไปเจอ
ตรงไหน?
ตรงไหน
เลยเบเกอรี่นนท์เลยครับ
เลยมา
เลยมานิดนึงครับ
ก็คือขึ้นมาจะวิ่งมาที่ท่าน้ำ
ไม่ครับตรงเบเกอรี่นนท์ผมขี่รถอยู่ครับกำลังขี่ไปทางสอนอครับกำลังเลี้ยวขวา
อืม
แล้วผมว่ามันตอนฟันผมผมก็วนรถแล้วก็เข้าทางหลังเบเกอรี่ครับไม่เอาเข้าทาง
อืม
ครับ
แปลว่าเราโดนฟันแถว ๆ ตรงเบเกอรี่
ใช่ครับ
อืม ไม่ได้มีการด่าท้าทาย
ท้าทาย
ไม่มีครับ
กันก่อน มั่นใจว่าเราไม่ได้ท้าทายเขา
มั่นใจครับ มั่นใจครับ
เรารู้จักเขาไหม
ไม่รู้ไม่รู้จักครับ
อืมไม่รู้จักมาก่อน
อืม
ไม่รู้จักเลยครับ
อืม
พอเจอปุ๊บนี่เขาขับตามไล่มาฟันเราเลย
ใช่ครับเขาบอกมึงเปล่าที่ที่ไล่กูแล้วก็ฟันหัวผมแล้วก็ฟันผมอีกทีนึงผมก็เลยเอาแขนบังครับ
อืม งั้นแปลว่าเขาน่าจะฟันผิดตัวไหม?
ใช่ครับผมว่าฟันผิดตัวครับ
เพราะเราขี่มาระหว่างทางไม่ได้ตะโกนด่า
อืม
ไม่ละไม่ละโกนเลยเลยครับ
ใครเลย อืม
เรายืนยันว่าเราไม่ได้มีการตะโกนท้าทายกับเขาเลย
ยืนยันครับ
แล้วฝั่งฝั่งเราไม่มี
มั่นใจ
มั่นใจครับ
อาวุธอะไรเลยถูกไหมที่พกติดตัว
ไม่มีครับผมใส่ชุดนักเรียนด้วยครับเพื่อนผมก็ใส่ชุดนักเรียนแฟนเพื่อนก็ใส่ชุดนักเรียนครับ
ตอน ตอนที่เราโดนฟันนั้น นั่งซ้อนกันมา สาม คน หรือว่าเหลือ
ใช่
สอง คนแล้ว
สามคนครับผู้หญิงนั่งหน้าแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมนั่งนั่งคนขับผมนั่งหลัง
อา อ๋อ
ครับ
เราก็เลยโดน
ใช่ครับ
ตอนนั้นตอนที่โดนมาเนี่ยรู้หรือยังว่าโดนฟันมารู้สึกเจ็บเลยไหม
รู้สึกชาชาหัว แต่ไม่รู้ว่าเลือดไหลครับเพื่อนมาบอกอีกทีว่าเลือดไหล
อืม
แล้วผมว่าไปสอนอครับ
ก็คือเข้าไปสอนอเลย
ใช่ครับให้ตำรวจช่วยครับ
เขาเลยเขาขับรถตามเราไหม
ไม่
ไม่ไม่ตามครับ
อืม
ฝั่งนู้นเข้ามากันกี่คันกี่คน
มาคันเดียวสามคนครับ
ฟันเสร็จก็กลับเลย
ฟันเสร็จก็ดูจอดครับจอดเหมือนจะเอาผมต่อผมว่าหนีแล้วครับ
อืม
เริ่มจากนั้นผมก็ไม่เห็นแล้ว
อืม
ครับ
อืม ปกติแล้วเคยมีคู่อริหรืออะไรมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับปกติผมเลิกเรียนผมก็กลับบ้านครับ
ครับ
วันนี้เพื่อนผมมันชวนไปส่งผมก็ไปปกติครับ
อืม
ผมไม่เคยมีเรื่องกับใครที่ท่าน้ำครับ
แล้วเพื่อนเราเนี่ยมีปัญหากับใครไหม
อ่า
ไม่ไม่มีครับ
ได้ถามมันได้ถามเขาไหม
ไม่ได้ถามครับแต่ผมว่าไม่มีครับเพื่อนผมมันก็เรียนมาปกติกับผมครับ
ครับอืมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
ครับ ครับ
อืมคิดว่าน่าจะผิดตัว
ผมว่าผิดตัวแน่นอนครับ
อืม
เขาแต่งชุดตัวมาลักษณะแต่งตัวมาลักษณะไง
คนคนขับใส่เสื้อสีฟ้าสีฟ้าคล้ายๆวัดทินครับ
อืม
แล้วใส่กางเกงวอร์มมา
อืม
คนกลางใส่เสื้อกันหนาวครับ
ครับ
อืม
คนหลังใส่เชิ้ตสีฟ้าผมยาว
ครับ
หมวกแก๊ปครับ
อืม
มาเจอกันระหว่างทางกัน
มาใช่ครับมาเจอกันแล้ว
ใช่ไหม ไม่มีการดัก
อืม
ไม่มีการครับ
กันมา
บังเอิญเจอครับไม่ฟันเลยครับ
อืม
ก็ผมตอนนั้นผมกินข้าวอยู่แล้วเพิ่งเลิกงาน
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณสัก สี่โมงหน่อยๆสี่โมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
บอกว่า ลูกชายโทรมา
ค่ะ
บอกว่าผมโดนฟันหัวกับที่แขน
อืม ค่ะ
ผมก็รีบออกไปที่โรงพัก
ค่ะ
อืม
พอไปถึงปุ๊บก็เห็นลูกชายอยู่ที่โรงพักแล้วกำลังพวก หน่วยกู้ชีพอะกำลังทำแผลให้
อืมค่ะ
ครับผม
ได้ถามลูกไหมว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงไปทะเลาะกับใครมา
ถามครับผมถามครับถามว่าผมไปถึงผมถามก็เลยเพื่อจะให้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 แบบว่าคลี่คลายแบบว่าลูกผมผิดหรือถูกผมผมเข้าไปถึงโรงพักเนี่ยผมถามเลยว่าไปทำอะไรมาไหมไปไล่อะไรเขามาไหมไปทำอะไรเขามาไหม เขาบอกว่าไม่ได้ทำผมมาขี่มากับเพื่อนเพื่อจะไปส่งแฟน แล้วคือว่าเขามาข้างหลังแล้วเขาบอกว่ามึงใช่ไหมที่ไล่กูพอลูกชายผมหันไปเขาฟันผมเลย
อืม
เนี่ยผมก็เขาได้เนี่ยลูกชายก็เล่าให้ฟังเงี้ยครับ
หัวอกคนเป็นพ่อที่ผ่านมานี่ลูกไม่เคยมีเรื่องเลยแต่พอครั้งนี้โดนนี่เป็นยังไงบ้างคะคือ
ก็อยากจะให้ผู้ที่มีอำนาจนะครับในจังหวัดนนท์
ค่ะ
ช่วยดักจับเด็กกลุ่มนี้สักทีเถอะครับ
ค่ะ
มันมีกันบ่อยมาก
อา
ถ้าจับไม่ได้ในเคสนี้
ค่ะ
มันต้องมีเคสต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ขอสักทีเถอะครับ
อืม
มันมัน ที่ผมทราบมานะ ท่าน้ำนนท์เนี่ยเป็นเด็กเป็นเป็นแบบว่าแหล่งมั่วสุมเลย
อา
ตรงท่าน้ำนนท์ตรงหน้าโรงพักอ่ะ
อา
จะมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่ง
อืม
แต่ที่ผมรู้นะน่าจะเป็นเด็กกลุ่มหลังวัด
อืม ค่ะ
ผมพูดได้แค่นี้ครับหลังวัดแต่คือว่าต้องพี่ต้องไปสืบเอา
ค่ะอืม อา
แต่ผมไม่อยากเอ่ยไปเพราะหลังวัดมันจะไม่เกี่ยวกันบางกลุ่มเขาก็ดี
อา ค่ะ
บางกลุ่มก็ไม่ดี
อืม
ไอ้กลุ่มที่ดีเขาก็มีสร้างสรรค์เขาก็มีแต่อยากให้จับกลุ่มนี้ไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันแบบมันอันธพาลนะครับเด็กที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยมันต้องมาโดนอย่างเงี้ยครับ
คุณพ่อค่ะคุณพ่อยืนยันมั่นใจไหมว่าลูกเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนเลย
มั่นใจครับผมมั่นใจเลยผมไปรับไปส่งทุกวัน
อืม
เลิกงานผมเนี่ยสามโมงผมเลิกงานสี่โมงกว่าสามโมงผมเลิกงานลูกรอที่โรงเรียนแต่เมื่อวานอ่ะ ผมเลิกเย็นหน่อย
ค่ะ
แล้วลูกก็กลับมากับเพื่อน
ค่ะ
ผมเลยไม่ได้ไปรับเช้าเนี่ยเช้าเนี่ยเจ็ดโมงผมไปส่งแล้ว
ค่ะ
สามโมงกว่าผมไปรับแล้ว
ค่ะ
กลับบ้านตลอด
อืม
ครับผม
อืม ไม่เคย ไม่เคยเลยที่จะไปมีปัญหากับใครหรือแบบยกพวกไปตีกับใคร
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
อืม น้องเองมีอริหรือมีอะไรไหมไม่มี
อันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ผมมองแล้วว่าไม่น่ามีเพราะอยู่ในสายตาผมตลอด
ค่ะ
ครับผม
อยากจะให้ตำรวจแบบว่าเร่งคดีเรายังไงบ้างกลัวแบบเหมือนคดีอื่นๆที่มันไม่คืบ
ก็ อ่าใช่ใช่ครับผมกลัวคดีแบบมันไม่คืบหน้า
อืม
นะครับแต่คือว่าขอวิงวอนที่คือว่าผู้มีอำนาจในจังหวัดนนท์นะครับผู้แบบผู้การก็ดีผู้กำกับก็ดีนะครับ ช่วยจับเด็กกลุ่มนี้เถอะครับ
อืม
อันอีกหน่อยอ่ะอาจจะไม่ใช่เคสลูกผมที่โชคดีที่ไม่ตาย
อืม
อาจจะเป็นคนเด็กคนอื่นที่มาอาจจะตายก็ได้
ค่ะ
มันจะได้ไม่มีแบบว่าเหตุการณ์ซ้ำสอง
ค่ะ
อืม
ครับผม
ปกติแถวที่เกิดเหตุนะนะเห็นชาวบ้านบอกว่าเกิดเหตุบ่อยใช่ไหม
ใช่ครับวัยรุ่นมันเยอะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากำชับกดกวดขันยังไงไหมครับ
ก็แบบ ให้กดขันแบบว่าตรวจตาครับแบบ ออกกฎมาเลยดีกว่าครับเด็กอะผมเข้าใจว่า กฎหมายมันคุ้มครอง
ค่ะ
นะครับออกกฎมาเลยหลังจากสามทุ่มแล้วคุณห้ามออกพ่อแม่เดือดร้อน
ค่ะ
จับเลย จับเลยครับไม่นั้นคือออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีถ้าไม่มีกฎนี้ออกมาผมบอกได้เลยอีกหน่อยอาชญากรรมเยอะ ครับผม